รายได้ 20,000 บาทรับไปเลยผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ กับ Toyota Camry 2.0G รถสไตล์ผู้บริหารด้านนอกได้เป็นสีดำภายในได้เป็นเบาะส้มค่ะ หายากมากๆเลยใครตามหารถมือสองไว้ใช้งาน วันนี้มีมาให้ 1 คันนะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ รายได้ 20,000 นะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวจบ ภายในได้เป็นเบาะสีส้มแบบนี้เบาะหนัง ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วสวยๆ ฟังก์ชันออปชันเดิมโรงงาน ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่าง ไปดูในส่วนของรายละเอียดคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีอัปเดตรถสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันสวยๆนะคะ สีดำภายในได้เป็นเบาะสีส้มนะคะ บอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามานะ วันนี้มีมาให้อีกแล้ว 1 คันสวยๆเลยนะคะ กับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 ราคา 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังตามหารถมือ 2 คัดเกรดคันคุณภาพไว้ใช้งานนะคะ วันนี้แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะกับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ได้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารผ่อนเพียงเดือนละ 9,500 เท่านั้นเองนะคะ รายได้อยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไปสามารถจะเป็นเจ้าของคนเดียวจบ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะ สามารถได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นค่ะ เรามาดูกันค่ะในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้ได้เป็นรถของบริษัทนะคะ สยามคาร์นั่นเองนะ บอกเลยการใช้งานของเขานะเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรถได้ดีมากๆเลย รถไม่มีช้ำเลย สภาพป้ายแดงสวยๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วโคมไฟใส่กิ้งไม่มีร่องรอยการแตกร้าวหรือว่าขึ้นเหลืองเลย ไฟตัดหมอกปีมาให้สันเหลี่ยมฝากระโปรงเห็นได้ชัด คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้ารับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างรอบคันเลย เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆแบบนี้นะคะ ใครตามหารถไว้ใช้งานหรือว่ารถสไตล์ผู้บริหารนะคะ วันนี้มีมาให้ด้านนอกเป็นสีดำสำหรับภายในนะคะได้เป็นเบาะสีส้มด้วยนะคะ หายากกันมากๆเลยนะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวแม็ทคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็ทเดิมโรงงานด้วยนะคะ จาก Toyota เลยนะคะ เป็นขอบ 16 ค่ะคันนี้นะคะ ได้ดอกยางนะคะ ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดอกยางก็ถือว่ายังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ สีเดิมรอบคันสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างเป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมโรงงาน Toyota เลย สวยๆนะคะ กระจกรอบคันคันนี้ก็ได้เป็น part เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะสำหรับมือเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นสีโครเมียมค่ะสวยๆนะคะ กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับภายในค่ะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีส้ม สวยๆ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เบาะหนังคู่หน้านะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วฟังก์ชันออปชันมาเต็ม สวยๆ กริบๆ โครงสร้างเดิมนะคะ คู่มือการใช้งานมีมาให้สำเนารถเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยสวยๆ แบบนี้ เสาบีด้านข้างค่ะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงาน สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานมีให้เห็นแบบนี้ด้วยนะสติกเกอร์ต่างๆ มีครบหมดเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เห็นรถนะคะ สไตล์ผู้บริหารแบบนี้ผ่อนเพียง 9,500 บาทเท่านั้นลูกค้ารายได้อยู่ที่ 18,000 ถึง 12,000 เป็น10,00020,000นะคะ ลูกค้าขออภัยทีค่ะ 18,000 ถึง 20,000 เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะคันนี้ได้รถสไตล์ผู้บริหารสวยๆ ไปใช้งานนะคะสำหรับตัวซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตเดิมๆโรงงาน แผงประตูด้านข้างสีดำนะคะ มีลายไม้ให้ด้วยเท่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อความดูหรูหรานั่นเองนะคะสำหรับหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆ สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เดิมโรงงานกระจกเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยและน่าใช้งานมากๆ นั่งสะดวกสบายได้ 2 ท่านค่ะ มีที่พิงแขนวางของให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นี่ใช้งานได้สวยๆกริบๆเลย แอร์หลังมีมาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ กว้างๆนั่งสะดวกสบาย สุดสุดหรูมากค่ะคันนี้การันตีเลยนะ สวยๆนะคะ และในส่วนของตัวซอกประตู ทั้ง 4 บานหัวน็อตเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ และในส่วนของตัวแผ่น แผงประตูด้านข้างสีดำนะคะ มีที่ ลูกไม้ให้ด้วยสวยๆแบบนี้นี่นะคะเดิมๆสวยๆกริบๆสีเดิมค่ะ สีดำภายในได้เป็นเบาะสีส้ม ถือว่าดูแบบสวยนะคะ สวยเลยนะคันนี้นะคะ Camry 2.0G ปี 2017 นะคะ ราคา 559,000 นะคะ ลูกค้าราคาโคตรถูกเลยนะสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารรถมือเดียวนะคะไปใช้งานคันนี้นะคะ อยู่ที่ 110,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์ก็ไม่ค่อยได้เยอะเนาะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางถือว่ากำลังพอดีเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านหลังเลยไฟท้ายเดิมโรงงาน ตาสัญลักษณ์แคมรี่นะคะมีอยู่สภาพสมบูรณ์เลย กันชนด้านล่างติดตั้งเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างนะคะ มีมาให้แล้วสวยๆนะคะ กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมโรงงานโตโยต้าเลยสวยๆ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคันนี้ว่าสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับในส่วนห้องเก็บสัมภาระค่ะลูกค้าสภาพเดิมโรงงานนะคะ ด้านหลังไม่มีการชนท้ายมาค่ะ ลูกค้าสภาพสวยๆสมบูรณ์นะคะ เก็บสัมภาระต่างๆนะคะ ได้เยอะมากๆเลยกระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบนะคะสำหรับรุ่นนี้นะจะมีช่องนะคะที่ยื่นมือออกมาจากด้านในออกมาหยิบข้าวของที่อยู่ด้านหลังได้ด้วยนะคะ รูตรงนั้นสามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่ค่ะ ด้านล่างมีมาให้แล้วนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบถ้วนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นุชมีมาให้ 1 คัน แนะนำเลยค่ะ สวยๆเลยคันนี้ราคา 559,000 นะคะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ 9,500 บาทเท่านั้น ได้เป็นสีดำภายในเบาะสีส้มหายากมากๆนะคะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกทีเลยนะคะ ใครสนใจอย่ารอช้าค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง ภายในกว้างๆค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วย ที่พิงแก้งเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ มีมาให้หมดเลยนะซอกประตูหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมจากโรงงาน สภาพสวยๆ แผงประตูไม่มีช้ำค่ะ สภาพเดิมโรงงานเลยนะการันตีโครงสร้างรอบคันค่ะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซอกประตูทั้ง 4 บานหัวน็อตเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตเดิมๆ แผงประตูด้านข้าง ที่เปิดปิดกระจกออโต้ central lock ที่ปรับกระจกมีมาให้ที่ปรับเบาะนะคะ มี 3 ระดับ มีมาให้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนะคะเสาบีทั้งสองฝั่งค่ะหัวน็อตเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขสติกเกอร์ต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ ใครสนใจคันนี้นุชแนะนำเลยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังคู่หน้านะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ สวยๆเลยสำหรับเบาะด้านข้างนะคะสมมติว่าคนนั่งด้านข้างเนาะหลับนะคะ ไม่สามารถปรับได้เราปรับตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สวยๆนี่ฟังก์ชันมาเต็มมากๆเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้ารถคันนี้บ้างนะคะสำหรับคันนี้สตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะ ลูกค้าเรือนไมล์สวยมากๆ สีฟ้าเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพคือสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำนะคะไมล์112,706 กิโล คันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ อยู่สภาพสวยๆ สมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีถลอกไม่มีการใช้งานหนักนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้สวยๆ มีที่เก็บสัมภาระวางแก้วต่างๆ มีมาให้ด้วยนะคะ สวยๆ แบบนี้ ได้แบบกุญแจ push start แบบนี้นะคะ มีกุญแจสำรองให้ 1 ดอกด้วย ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง แผงด้านหน้าคอนโซล สภาพสวยๆ สมบูรณ์นะคะ ที่บังแดดด้านหน้าก็สภาพสวยๆ ไม่มีร่องรอยการถลอกค่ะ ไฟเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะคะ นี่นะคะ ระบบไฟฟ้าหรือว่าต่างๆเนี่ยเราจะเช็คให้อีกทีหนึ่งนี่เลยนะคะ ที่บังแดดสวยๆ ใครสนใจคันนี้ค่ะนุชแนะนำเลยนะคะ ตัว Toyota Camry 2.0G ค่ะ ปี 2017 ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้รถเหลือเพียงแค่ 500,000นะคะ 59,000 บาทเท่านั้น เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลย รายได้อยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ เป็นเจ้าของนะคะ คนเดียวจบ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถสวยๆ ไปใช้งานแน่นอน และที่สำคัญรถมือสองนะคะ สภาพป้ายแดงแบบนี้ใครตามหาอยู่นะคะ วันนี้น้องนุชแนะนำให้อีกหนึ่งคัน หรือว่าอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ไปดูกันได้เลยค่ะ สำหรับห้องเครื่องค่ะคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องไม่มีการยกเครื่องหรือว่ายำเครื่องมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เครื่องเดิมๆรอยสติกเกอร์ต่างๆ โครงสร้างเดิมรอยหัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ สวยๆ แบบนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงาน รอยเมคอาร์ครอยกลมๆ สติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงาน คันนี้ยังมีให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างและความสวยมาให้แล้วนะคะสำหรับ Toyota นะคะ Camry 2.0G ปี 2017 ราคา 559,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้อยู่ที่ 20,000 สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลย ได้รถสไตล์ผู้บริหารสวยๆ ไปใช้งานแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกันได้เลยสำหรับลูกค้าอยากเจอรถจริงอยากลองรถ แวะมาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ